กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anime Diary CH กันอีกครั้ง โดยที่อยู่กับผมซิลุคุงในวันนี้นะครับเนื่องจากมีน้องคนหนึ่งขอให้ช่วยทำคลิปเกี่ยวกับ Danganronpa Despair Time ให้หน่อย คลิปนี้เราเลยจะมาพูดถึงกันว่า Danganronpa Despair Time นั้นคืออะไร แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Danganronpa Despair Time เรามาทำความรู้จักกับ Danganronpa แบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่า โดย Danganronpa นั้นเป็นเกมแนว adventure ผสม visual novel ที่ออกวางจำหน่ายครั้งแรกในช่วงปลายปี 2010 บนเครื่อง PSP โดยบริษัท Spike Chunsoft ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนมัธยมปลายที่ถูกบังคับให้ฆ่ากันเอง ซึ่งในปัจจุบันนั้น Danganronpa ถูกนำไปทำเป็นสื่อต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมังงะ แอนิเมะ ละครเวที รวมทั้งยังมีเกมภาคต่อออกมาอีกมากมาย Danganronpa Despair Time หรือที่เรียกย่อๆว่า DRDT คือ spin-off ของ Danganronpa ที่ถูกทำขึ้นโดยแฟนเกม หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นงาน fan-made นั่นเอง ซึ่งทำขึ้นแบบไม่แสวงหาผลกำไรใดๆ มีภาพและเรื่องราวที่เหมือนกับต้นฉบับแทบจะทั้งหมด โดยตัวละครของ Danganronpa Despair Time จะมีดังนี้โมโนทีวีหุ่นยนต์ทีวีเปรียบเสมือนโมโนคุมะ เทลุโกะทาวากิ สุดยอดนักเรียนด้านโชคดี เอสมากี้สุดยอดนักเรียนด้านการขี่ม้าแข่ง อาเลอิ นาเงอิชิ สุดยอดนักเรียนด้านการขว้างบอล เออร์โทลูไกสุดยอดนักเรียนด้านศัลยแพทย์ ชาเลสคูเวส สุดยอดนักเรียนด้านเคมี เดวิดเชม สุดยอดนักเรียนด้านวิทยากร อีเดนโทบิสะ สุดยอดนักเรียนด้านการทำนาฬิกา หูจิง สุดยอดนักเรียนด้านการเล่นจะเข้ เจโรซาเลส สุดยอดนักเรียนด้านการทำเทคนิคพิเศษ เลวิฟอนทาน่า สุดยอดนักเรียนด้านที่ปรึกษาการแต่งตัว มินจุง สุดยอดนักเรียนด้านนักเรียน นิโคฮาโคเบียน สุดยอดนักเรียนด้านสัตว์เลี้ยงบำบัด โลสลาคัว สุดยอดนักเรียนด้านการปลอมแปลงงานศิลป์ เวโรนิก้า เกเบนชิโควา สุดยอดนักเรียนผู้คลั่งไคล้ความสยองขวัญ วิทยัง สุดยอดนักเรียนด้านการหาคู่ ซานเดอร์แมทธิว สุดยอดนักเรียนด้านการก่อกบฏ โดยจบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Danganronpa Despair Time คืออะไร โดยถ้าให้พูดสรุปง่ายๆก็คือเป็นงาน fan-made นั่นเอง โดยที่ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะสนุกไปกับคลิปในวันนี้นะครับ ผมซิลุคุงจากช่อง Anime Diary CH คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ